ที่
วันนี้ป๋าตีพามาไหว้ปางไสยาสน์ที่จังหวัดอ่างทอง
วัด นะครับที่มีพระนอนที่องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับนี่คือ
องค์ที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทย
พระบาทของท่านนะครับ เป็นรูปเท้าสัตว์
แต่เชื่อไหมว่า
ครับเราไปดูกันนะครับใหญ่ขนาด
ใหญ่มาก เดินจนพูดง่ายๆว่า
นี่ก็บรรยากาศด้านหลังนะครับตรง
เท้าพอง
ทางเข้าเป็นกำแพงเก่าๆนะครับ
ตอนนี้ ยังเจ็บอยู่เลย พองจนแตก แผลใหญ่ เจ็บ
นี่ก็
หรือเปล่า
องค์ท่านนะ
ไม่เจ็บมองพระเพลิน จนเท้า
ใหญ่มาก
พองไปเลย
นี่ข้างหน้าก็เป็นหญ้าครับในช่วงนี้เดินร้อนมากเลยนะครับ
ได้บุญเยอะ เข้าไปดูได้นะคะ
ขนาดเช้า
ที่จังหวัดอ่างทองนะคะปางไสยาสน์พระใหญ่มาก
ร้อนเลย
ครับ
พระ
คนที่เกิดวันอังคารไปไหว้ท่านสิริมงคล
ปางไสญาติ
เชื่อเลยว่า จะเป็นอะไรที่โชคดีไปตลอดทั้งปี อย่าลืมนะคะ ถ้าแวะเวียนไปที่อ่างทองก็ไปไหว้พระปางไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขาพองเลยเนี่ย โอ้ย ยังไม่หายเลย
องค์ใหญ่มากนะครับ นี่บรรยากาศคนมาเที่ยวกัน ครับไปดูป้ายครับเขามีป้ายอยู่ วัดขุนนะครับ วัดขุนอินประมูลนะครับตรงนี้ นะครับ ร่มโพธิ์ทองพระนอนองค์ใหญ่ วันที่ 8 ถึงวันที่ 17 นะครับ มกราคมนะครับ 2565 ก็จะมีงาน นะครับ ฉลองนะครับพระนอนนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับนี่ครับพาท่านมาที่นี่นะครับ สวัสดีครับ